อ้าวแย่แล้วครับ ตามหาลูกค้า ลูกค้ามาที่ร้านนะครับ มาบอก จะเอาเกียร์นะครับ ก็ อยากได้คันนี้ครับ ก็จัดให้ครับนะถอดเกียร์ นี่ รถขับได้นะครับ ตัวนี้ไอ้เครื่องดีไอ้เครื่องมีไอแอร์เย็น นะฮะตัวนี้ <coughs> โอ้โหตัดมุนนึกปุ้ยเลย สายกงสายเกียร์ท่อไอเสีย เรียบร้อยแล้ว ลากมาตัดนะครับนี่ ท่อพักข้ออ่อน แต่ลูกค้าหายครับ โอ้เสียดายรถเลย รถขับได้นะครับตัวนี้ รถขับได้ เครื่องดีแอร์เย็นเลย ลูกค้าบอกว่าอยากได้เกียร์ นะฮะก็เลย มาถอดให้ครับถอดสายกงสายเกียร์ ออกแต่ลูกค้าหายนะฮะตามหาลูกค้า นะฮะ นี่ คันนี้ ปั๊มแถวนะครับเครื่องตัวนี้ ปั๊มแถว นี่ไอดีใหญ่ นี่ฮะเกียร์ ตกลงราคาเรียบร้อยลูกค้าบอกว่าถอดได้เลย นะ ไปไหนไม่รู้ หายเงียบเลย ไม่มาเลย เสียดายมากครับ เอ้า ไม่เป็นไรนะ ก็จะตัดอยู่แล้วนะครับ แต่ยังเสียดายอยู่รถมันยังขับได้อยู่นะฮะตัวนี้ แต่หัวเนี่ยติดมาจำแล้วนะติดมาจำแล้วหัวตัวนี้หัวการ์ตูน เป็นไฟฟ้านะครับ เปิดขึ้นลงได้สบาย เนี่ย ภายใน หัวสวยอยู่นะฮะ แต่เสียดายมันจะแตกตรงนี้เอ็น ขูดตรงนี้ครับตัวนี้ อ่ะอันนี้ก็จำไว้เดือนหนึ่งนะครับจำไว้เดือนหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะมาเอาตอนไหน นี่ ตาหวานตาหวานสวยเลย เนี่ย อี แอล เอฟ ภาษีก็ยังไม่ขาดเลยนะนี่แต่แจ้งจอดไว้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ <coughs> ก็ <coughs> คันนี้ก็เอามาจากสมุทรปราการ ซื้อมานานแล้วนะครับตัวนี้ นะฮะนึกว่าจะไม่ได้เล่มเพราะว่าผมส่ง ป้ายไปเขาเขาบอกว่า ต้องส่งป้ายมาผมบอกว่าแจ้งหายได้เลยครับเพราะว่าป้ายมัน อันนั้นแล้วนะฮะเขาก็เลยบอกว่ามันแจ้งไม่ได้นะครับก็เลยถอดป้ายส่งไปมาหาป้ายแล้วก็ส่งไปให้เขา นานเป็นเดือนสองสองสามเดือนนึกว่าจะไม่ได้เล่มนะครับ ก็ค้างเงินไว้เขาหมื่นหนึ่งนะฮะ ทีนี้เขาก็เลย บอกว่า เล่มถึงยังครับส่งมาแล้วนะอันนี้ ก็เลย โอนตังมาให้เขาอีกหมื่นหนึ่งนะครับ เพราะว่า คุยสัญญากันเรียบร้อยแล้วนะครับว่า อยากได้เอ้ย ถ้าได้เล่มมาก็เดี๋ยวจ่ายอีกส่วนที่เหลือนะครับ ก็ตามสัญญาครับ ถ้า ไม่ได้เล่มก็ไม่ได้ตังค์ถ้าได้เล่มมาก็ได้ตังค์นะครับเอาคันนี้ก็ถามหลายเจ้าอยู่นะฮะก็ตัดเรียบร้อยนะครับน่าจะได้ขาย ไม่ได้ขายเป็นคันนะครับ นะใครอยากได้อะไรนะฮะตุ๊กตงตุ๊กตาคัสซีไม่ค่อยสวยนะคัสซีมีเล่มทะเบียนภาษีจอด แจ้งจอดเรียบร้อยนะครับ ก็ลองมาดูนะครับชุดพวงมาลัย power นะฮะของ เอ็น เค อาร์ หายากตัวนี้นะฮะของ เอ็น เค อาร์ เอ็น พี อาร์ ใส่กันได้นะ <coughs> แต่เยิ้มนิดหนึ่งครับเยิ้มนิดหนึ่งข้างหน้า มันไหลลงมาจากซินข้างบนฮะ นะฮะโอ้ลูกหมากนี่ยังไม่ใหม่เลยคันซักคันส่งหรือคันซัก เนี่ย ยังไม่ใหม่อยู่นะฮะใครอยากได้ก็มาเอาครับ แต่อันนี้ผมตัดนะไม่ใหม่อย่างนี้ก็ตัดนะครับนี่ ตัดนี่ตัดพวงมาลัยว่าเขาไปแปลงเขาจะได้เอาไปเชื่อมแปลงได้นะ แต่เขาบอกว่าไม่มีขายนะนะฮะของมือสองของผม เพราะว่าถอดออกไปปุ๊บแล้วมันจะแปลงยากนะครับตัวนี้ แล้วก็เครื่องก็ขายมีใบคุม นะฮะเครื่องเครื่องคอมแอร์พวกนี้นะฮะถอดขายแยกได้คอมแอร์ นะ เอา ก็ไม่เป็นไรครับเสียเวลาไปนะฮะ ถ้าไม่ เอาก็ ไม่เป็นไรนะครับแต่ ถ้ามันอยู่ในคาคันเนี่ยมันเสีย เวลาแล้วก็เสียของนะครับเพราะว่ามันรถมันยังขับได้อยู่ ตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่เอาก็ ไม่ต้องให้ถอดนะครับก็ชัดเจนดีครับ ต้องพูดให้ชัดเจนแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันอยู่อย่างนี้มันก็โอเคอยู่นี่นี่ตั้งอย่างนี้ นะถ้าไม่เอาก็ ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเอาก็ ถอดให้อย่างนี้นะฮะก็ชัดเจนดี นะผมจะชัดเจนหน่อยนะฮะ ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยเครื่องเครื่อง Big M ฝาดงฝาแดง มีหมดนะครับนี่ไม่ตรงไม่ตี้ นี่ฮะ ยางสวยๆอยู่โอ้ตอนนี้นะฮะยางแยกแยกครับขอบสิบสี่เอ้ยขอบสิบ ขอบสิบเฮ้ยขอบสิบห้านี่ว่ะตัวนี้ เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบห้า อืมเขามาถามหาอยู่ว่าขอบสิบห้ามีไหม ผมบอกไม่มีนะพออยู่ราคาคัน โอ้วันนั้นเสียดายเลยนะ เออแต่เขามาหากระทะด้วยนี่วะแต่ตัวนี้ใส่กับสี่ล้อกลางไม่ได้นะ ตัวนี้นะครับ อันนี้สายเกียร์จะไม่ได้นะตัวนี้นะฮะสายเกียร์ไม่ได้ ไปกับหัวนะฮะบอกลูกค้าแจ้งลูกค้าก่อน สายเกียร์มันจะไปขายเป็นชุดของมันนะครับ เอ้าใครอยากได้อะไรก็มาถอดให้ได้หมดนะครับคาคันอย่างนี้ก็ถอดได้นะ ถ้าจะเอาคาคันนะแต่ต้องถามนะครับว่า อันไหนถอดได้ไม่ได้นะครับ นี่ แล้วก็นี่ครับ อ่ะ มาดูตัวนี้นะฮะ เนี่ย อันนี้คือ เป็น ของที่ ตีออกจาก ตูดแมคโครคันนั้นนะนี่ฮะ มันจะมีตัวนี้เหล็ก เนี่ยขึ้นสนิมเนี่ยเหล็กหมดเลย แต่อันนี้มันมันยังไม่โดนน้ำนะ มันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยนี่ เป็นเหล็กนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะลงหลอมเขาจะว่ายังไงนะฮะ อันนี้ก็เป็นเหล็กนะ แต่มันก็ผสมปูนนิดนึงนะครับ ผสมปูนนิดนึง แล้วก็มีเหมือนเพชรเหมือนพลอยยังไงมาด้วยเนี่ย เนี่ยเหมือน ทอง หรือยังไงเนี่ย นะฮะก็ลองมาดูครับ ตูดมันนี่ฮะเหลือกองมาเริ่มเทิมเลย ยังไม่ได้ทุบเลย นะฮะถ้ามีเครื่องบดนี่โอ้แจ๋วเลยนะเนี่ย บดละเอียดตื้อๆๆออกมา ได้แจ๋วเลยแหละ เอานะฮะใครหาอยู่ นะของก็เยอะอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็พอมีบ้างนะครับเครื่องก็เริ่มล้างทยอยไปเก็บข้างใน พี อี Turbo นะฮะนี่ Turbo โทองท่ออ้อมนะครับ เนี่ย ยังไม่ได้ล้างเลย ไม่ได้ไปไหนครับช่วงนี้นะฮะ ตัดแต่รถใน อู่ อยู่แต่ในอู่ <coughs> เอา อันนี้มันเป็นขอบสิบหกว่ะ อ๋อสอบขอบสิบห้าเหมือนกันนะครับ คันนี้ คันนี้คือเครื่องเกียร์มันใครหาอยู่ก็ลองมาดูครับเกียร์ดีๆอยู่นะตัวนี้ขับได้ นะฮะแต่เครื่องหลวมเครื่องมีอายนะ เนี่ยกำลังขึ้นเหล็ก จุดไฟ แอล อี ดี เป็นรถเดิมทีมันเป็นรถแก่ ขน กระจกอลูมิเนียม ตัวนี้นะฮะเขาออกรถใหม่แล้วเขาก็เลย ขายคันนี้มานะฮะ ไปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ นะฮะสำหรับ ติดฝากติดตาม ทางช่อง YouTube แล้วก็ TikTok ห้าบัญชีแล้วก็เพจ YouTube นะครับก็มีหลายเล่นเล่นหลายอันนะฮะ ใครหาอยู่ก็ลองมาดู อ่ะครับผมนะฮะเดี๋ยว พอดีลูกค้ามาเดี๋ยวไปดูลูกค้าก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขาย คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ